สวัสดีครับท่านผู้ชม SPECPHONE ที วี วันนี้มาพร้อมกับการหลุดอีกแล้วครับ หลุดแล้วหลุดอีกครับสำหรับราคาของ Asus Zenfone 2 แต่ครั้งนี้พิเศษหน่อยครับ มีทั้งรุ่น แรม สี่ กิกะไบต์ แรม สอง กิกะไบต์ แล้วก็ราคารุ่นหน้าจอ ห้า นิ้วก็มีครับ โดยข้อมูลดังกล่าวมาจากเว็บไซต์ asus zenfone dot com ครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในไม่กี่เว็บครับ ที่มีเครื่องรีวิว Asus Zenfone 2 แทบจะทุกรุ่นครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นท็อปหรือว่ารุ่นรองลงมานะฮะ โดยรอบนี้เป็นราคาขายของ Asus Zenfone 2 ที่ไต้หวันครับ ซึ่งก็หลุดมาเป็นตารางกันเลยทีเดียวครับ ที่สำคัญคือมีราคาถูกกว่าตอนที่วางขายบน AliExpress อีกต่างหากครับ สำหรับราคาที่หลุดมารอบนี้ครับ น่าจะทำให้สาวกชาวอารยธรรมเซนครับ ได้ยิ้มกันเลยครับ พอราคาเริ่มต้นของ Asus Zenfone 2 นี่แทบจะไม่ต่างจากตอนที่ Asus Zenfone ห้า มากเท่าไหร่นะครับ เพิ่มเงินนิดหน่อยก็ได้ Zenfone 2 แรม สอง กิกะไบต์ แล้ว เรียกได้ว่าเป็นหนังคนละม้วนกับที่ขายใน AliExpress สุดๆครับ ว่าแต่ถ้าขายราคานี้จริงๆครับ เพื่อนๆจะจัดรุ่นไหนกันครับ เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ พิมพ์ SPECPHONE ที วี ใน YouTube แล้วก็ Subscribe นะครับ หรือว่าจะกดที่มุมขวาบนจอได้เช่นกันครับ สวัสดีครับ